สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาดูคันจิหลังซองขนมกันนะคะ ขนมที่ทำโดยวิธีการอบหรือย่างนะคะ ออกเสียงว่ายาคิกาชิ ทุกคนคงจะรู้คำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นเบื้องต้นที่แปลว่าขนมก็คือออกเสียงว่าโอคาชิ คะ แล้วก็ชิ ก็คือเติมโอด้านหน้าเป็นคำยกย่องนะคะ ตรงนี้เขาจะยกย่องในการใช้โอ แล้วก็ต้องจำนะคะ โอคาชิ แต่ถ้าเมื่อไรที่มันไปรวมกับคันจิตัวอื่นนะคะ มันจะตัวคะเนี่ยจะเติมเต้นๆ ก็จะออกเสียง อย่างเช่นตรงนี้ ยาคิกาชิ อย่าสับสนนะคะ ถ้าพูดถึงขนมที่ทำแบบขนมสไตล์ตะวันตกนะคะ อันนี้ก็อย่างเช่นขนมเค้กหรือขนมพวกนี้ค่ะ ขนมอบนี่ค่ะ คุกกี้อย่างเงี้ย ก็คือจะพูดว่าโยกาชิก็ได้นะคะ คันจิตัวแรกโยมันจะหมายถึงตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเกิดหมายถึงขนมญี่ปุ่นอย่างเช่นไดฟุคุดังโกะอย่างเงี้ยเป็นต้นนะคะ ขนมญี่ปุ่นเขาก็จะมีคำของเขานะคะ คือวะกาชิ วะคันจิตัวแรกจะหมายถึงอะไรที่เป็นของญี่ปุ่นนะคะ ยังไงลองฝึกพูดดูนะคะ แล้วก็นำไปใช้บ่อยๆ จะได้ชินกับการใช้ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ไม่อยากพลาดคลิปดีๆ อย่าลืมกดติดตามเพจเรียนภาษาญี่ปุ่นออนไลน์ง่ายๆจากญี่ปุ่น พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ